สวัสดีครับสามารถครับ วันนี้นะครับเราพาทุกท่านนะครับมาชมที่ดินผ่อน แนวบ้านสวนเกษตรนะครับหรือว่าเป็นที่ดินทำเลดีทำเลทองอ่าที่สวยงามอีกหนึ่งโครงการนะครับเป็นโครงการที่ดินผ่อนคลองสิบห้าองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับหลังจากที่เราขายในโซนนี้นะครับ อ่าโซนโซน บี นะครับ ทั้งหมดนะครับที่เราขายไป สิบกว่าแปลงนะครับโซน บี นะครับตอนนี้นะครับว่างอยู่สองแปลงสุดท้ายนะครับที่หลุดจองจากท่านลูกค้านะครับจะเป็นแปลงอ่า บี สาม ครับขนาดพื้นที่สามร้อยยี่สิบสี่ตารางวานะครับนี่ครับนี่คือตัวอย่างหลังจากที่ลูกค้านะครับลูกค้าทำสัญญาผ่อนกับเรานะครับแล้วลูกค้าก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่นะครับนี่ครับมีล้อมรั้วแล้วปรับผมถมดินนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ปลูกต้นไม้นะครับ ข้อดีที่นี่นะครับนี่ครับติดถนนลาดยางนะครับ นยสามศูนย์สองสองนะครับถนนเส้นนี้นะครับเข้าจากรังสิตนครนายกนะครับ เป็นถนนหลัก สามศูนย์ห้ารังสิตนครนครนายกนะครับเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับถ้ามาจากนครนายกนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายตรงสะพาน สะพานตรงนี้ก็จะ ขึ้นมาที่ถนนเส้นนี้นะครับนยสามศูนย์สองสองนะครับก็จะมาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับเพียง หนึ่งกมเท่านั้นนะครับ เราจะมาชมแปลงที่ว่างอยู่นะครับแปลงที่ว่างอยู่แปลง บี สาม นะครับขนาดพื้นที่สามร้อยยี่สิบสี่ตารางวานะครับแล้วก็แปลง ซี สอง นะครับขนาดพื้นที่สองร้อยเก้าสิบห้าตารางวาครับนี่ครับแปลงนี้ครับ แปลงนี้แปลง C นะครับนี่ครับ แปลงนี้ครับสองร้อยเก้าสิบห้าตารางวานะครับอยู่ติดถนนลาดยางนะครับ ครับ สองแปลงเท่านั้นนะครับที่ว่างอยู่ตอนนี้นะครับอ่าแล้วก็แปลงแปลง B นะครับ บี สาม ครับนู่นครับ บี สาม ครับ อ่าอยู่ข้างๆกับสวนที่ เพื่อนบ้านนะครับตรงนั้นครับนี่ครับ อยู่ติดถนนลาดยางนะครับทำเลแบบนี้หายากนะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้นะครับสามารถที่จะไป หนองจอกนะครับลำลูกกาลาดกระบังมินบุรีถนนเส้นนี้นะครับนี่ครับนยสามศูนย์สองสองนะครับ เราขายไม่แพงนะครับขายเพียง เจ็ดพัน บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะครับสดผ่อนทุกเงื่อนไขนะครับสดโฉนดพร้อมโอนผ่อนเพียงวางดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่อนกับเจ้าของห้าปีนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ร้านกาแฟมองเทรอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะครับเป็นจุดเช็คอินขนาดใหญ่ในพื้นที่นะครับแล้วก็อยู่ใกล้วัดธรรมสโรธตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็อยู่ใกล้กาแฟร้านกาแฟที่เปิดใหม่อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นร้านกาแฟ ดูคลองนะครับห่างจากที่ดินแปลงนี้เพียงห้าร้อยเมตรนะครับ ด่วนๆนะครับเรายังมีแปลงสวยแปลงงามแปลงติดริมคลองอีกหนึ่งแปลงขนาดใหญ่สามไร่กว่าๆนะครับ แปลงนั้นขายยกไร่นะครับ สิบสามล้านบาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับติดต่อที่คุณสามารถนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ สองแปลงสุดท้ายนะครับติดถนนลาดยางครับด่วนๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ